ครับก็สวัสดี นักเรียนป .5/3 นะครับแล้วก็ป .5/4 วิชานี้ก็วิชาการงานอาชีพนะครับสัปดาห์ที่14นะครับประจำวันที่27เดือนกันยานะครับ เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า69แล้วก็70ต่อเนื่องจาก สัปดาห์ที่แล้วนะครับต่อเนื่องยังไงสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนจะได้ทำงาน นี้ใช่ไหมครับ อันนี้สัปดาห์ที่แล้วนักเรียนจะได้ทำงาน เลือกสิ่งของเครื่องใช้ที่ บ้านเราชำรุดไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตาม กระเป๋า เก้าอี้ที่ส่งมามีกระเป๋ามีเก้าอี้มีโต๊ะใช่ไหมครับ ตุ๊กตาก็มีนะครับอะไรก็ตามที่เรา เลือกทำ เราจะมาทำต่อในหน้าที่69นะครับ สมมตินักเรียนเอาเก้าอี้นักเรียนก็ใช้เก้าอี้ต่อนะครับ ทำอย่างนี้แต่ก่อนที่จะไปทำ เรามาดูก่อน อันนี้เขายกตัวอย่าง การซ่อมแซมเตารีดนะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างมานะครับว่าซ่อมแซมยังไงนะครับมาดูกันว่าเขาพูดถึงอะไรกันนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะซ่อมอะไรเราจะมีจุดประสงค์ก็คือเราอยากจะทำอะไรใช่ไหมครับเขาบอกว่าจะทำเตารีด เขาก็ต้องสำรวจก่อนอันดับแรก นะครับสำรวจว่า อาการที่พบมันเป็นยังไงนะครับอาการที่พบขอพูดมาเลยบอกว่าอาการที่พบนี่รีดแล้ว สะดุด รีดไม่เรียบ เกิดรอยดำบนผ้านะครับแล้วก็สำรวจแล้วตรวจสอบพบว่ามีรอยเปื้อนที่หน้าเตารีดนะครับ ก็คือมี ดำๆรอยไหม้อะไรก็ว่าไปนะครับ วัสดุที่เขาใช้ในการแก้ไขนะครับก็คือเทียนไข ผ้าแล้วก็ ถุงมือผ้านะครับ ขั้นตอนในการซ่อมแซมของเขามาดูกัน 1เขาเสียบปลั๊กเตารีดให้ร้อนนะครับในระดับหนึ่งแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับจากนั้นใส่ถุงมือแล้วนำเทียนไขนี่ถูบริเวณเตารีดที่เป็นรอยใช่ไหมครับให้คราบสกปรกออกนะครับแล้วใช้ผ้าเช็ดออก ทำจนคราบออกหมด นะครับ อันดับ3ก็คือนำผ้าด้านที่สะอาดเช็ดถูอีกครั้งนะครับ พอเขาทำเสร็จแล้วก็มาเป็นขั้นตรวจสอบ ขั้นตรวจสอบคุณภาพหลังการซ่อมแซมทดลองนำเตารีดที่ซ่อมแซมแล้วไปใช้งานสังเกตว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่ถ้าพบสิ่งผิดปกติให้นำกลับมาซ่อมแซมจนใช้งานได้นะครับ อันนี้เขาก็คือเขาไกด์ไลน์ว่าถ้าจะเตารีดมัน รีดไม่เรียบใช่ไหมครับเขาใช้วิธีการแก้ไขปัญหาแบบนี้นะครับใช้วัสดุอะไรบ้างนะครับ แต่ตามจริงเทียนไขถูหน้าเตารีดเนี่ยน่าจะเป็นวิธีสมัยก่อนหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับครูก็ไม่เคยเจอนะครับ ที่ครูเคยเห็นก็คือจะใช้ เอามีดมาขูดออกเลยนะครับแล้วก็เช็ดให้มันสะอาดหรือเอา เขาเรียกว่ายาสีฟันนะครับมาถูถูถูออกนะครับมาขัดออกแทนที่จะใช้ เทียนไขครูเดาว่าน่าจะเป็น แบบสมัยก่อนนะครับสมัยนี้น่าจะไม่ใช้ไม่เจอนะครับไม่น่านักเรียนอาจจะไม่รู้จัก ครูก็ไม่ค่อยเคยได้ยินแว่วๆแต่ครูไม่เคยเห็นนะครับ วิธีการเขาเป็นแบบนี้ ต่อมาถึงงานของเรา งานของเราไม่มีอะไรซับซ้อน ครั้งที่แล้วเราเลือกซ่อมแซมอะไร เราเอาที่ซ่อมแซมนั้นมาใส่ลง ใครเลือกกระเป๋า ใครเลือกเอาเก้าอี้อะไรต่างๆ ตุ๊กตานะครับ เอามาใส่ หม้ออลูมิเนียมนี่ ไม่มีนักเรียนซ่อมไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีใครซ่อมอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากมันเสียเราก็ทิ้งใช่ไหมครับ นี่เป็นตัวอย่างของ guideline ว่า มันเป็นยังไง อย่างหม้ออลูมิเนียมเนี่ยเขา guideline ว่าถ้าอาการมันชำรุดเนี่ย ก็คือ เมื่อถือหม้อด้ามจับมันขยับไปมา จากนั้นไม่นานด้ามจับก็หลุดออกจากตัวหม้ออันนี้ แต่ถ้าเขาเป็นของนักเรียนนักเรียนก็เขียนเลย สมมติ เป็นกระเป๋าใช่ไหมครับ กระเป๋านักเรียนอะไรมันขาดล่ะครับ กระเป๋า สายสะพายขาด กระเป๋าเป็นรูซิปหลุดหรืออะไรก็ บอกอาการของอุปกรณ์ชิ้นนั้น ตุ๊กตามันอะไรมันขาดมันหลุดส่วนไหนนะครับ ระบุด้วยส่วนไหนไม่ใช่ว่าตุ๊กตามันขาด บางคนเขียนมาเก้าอี้ ไอ้บางคนเขียนมาตุ๊กตามันขาด กระเป๋ามันขาดครูก็ไม่รู้มันขาดอะไรยังไง ไม่ได้บอกมันเป็นส่วนไหนนะครับ อธิบายอาการมาให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ ต่อมา ลักษณะการชำรุด ลักษณะการชำรุดก็เหมือนเลยอาการที่ทำให้รู้ว่าขาดก็คือ กระเป๋าซิปแตกรูดซิปไม่ได้ สะพาย กระเป๋าไม่ได้เพราะว่าสาย กระเป๋าขาด ตุ๊กตาแขนหลุดแขนด้วนก็พูดไปนะครับ เก้าอี้โต๊ะอะไรแล้วแต่ที่นักเรียนเลือกมา จากงานที่แล้วนะครับ เอาหัวข้อเดียวกันมาใช้ ต่อมา2ศึกษาข้อมูลการซ่อมแซม วิธีการซ่อมแซมนะครับ นักเรียนซ่อมแซมอย่างไร ก็บอกวิธีการซ่อมแซมมาเลยนะครับ ใช้ด้ายปากกาใช้ด้ายเข็ม กรรไกร ค้อนตะปูใช้อะไรบ้างให้เขียนมานะครับ ใช้อะไรทำนะครับ บอกวิธีการซ่อมมานะครับ ไม่ใช่บอกแต่อุปกรณ์นะครับ ใช้อันนี้เขายกตัวอย่างใช้ไขควงปากกาไขควงปากแฉกขันสกรูยึดด้ามจับกับตัวหม้อให้แน่นนะครับ ถ้านักเรียน ซ่อม กระเป๋านักเรียนก็บอกว่า ใช้เข็มและด้ายใช่ไหมครับ เย็บ ยังไงแล้วก็ลองพูดไปในสไตล์ของตัวเองนะครับ ต่อมาวางแผนการทำงาน วางแผนการทำงานต้องมี 1 2 3 อันดับแรกยังไงก็ต้องสำรวจก่อนนะครับ สำรวจตำแหน่งของอะไรที่เราเสียหายนะครับ 2ทำอย่างไร 3ทำยังไง อันนี้ก็คือจะขึ้นอยู่กับ ของชิ้นนั้นๆนะครับ ว่า ของชิ้นนั้นๆเราจะซ่อมอย่างไรนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็คือใช้อะไรในการซ่อมแซมบ้าง ไขควง ค้อนหรือเปล่า ตะปู เข็มด้าย กรรไกร อะไรเขียนมานะครับ ต่อมาหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายก็คือให้วาดรูปจำลองของที่มันชำรุด นะครับ อะไรมันชำรุดนะครับ วาดมาเลย ตุ๊กตาแขนด้วน แขนหลุดขาดออก อะไรประมาณนี้ กระเป๋าสายกระเป๋าขาด รูกระเป๋าขาด ซิปแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสื้อขาด คอเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็พูดก็ วาดมาตรงที่มันชำรุดนะ วาดมาให้รู้ว่าชำรุดระบายสีด้วยนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าใครไม่ระบายสีหักคะแนนนะครับ ต่อไปอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมก็คือ เหมือนเดิมให้วาดรูป วาดรูปเลย ค้อน กรรไกร ตะปู กรรไกรอะไรก็ต่างๆ มีกี่ชิ้นก็วาดให้หมดให้ครบ ขณะซ่อมก็คือ วาดรูปตัวเราเนี่ยกำลังนั่งทำนั่งซ่อมอะไรนะครับ ก็เราวาดไม่สวยไม่เป็นไรแต่ขอให้ตั้งใจนะครับ อย่าวาดลวกๆนะครับ วาดให้ไปดูตัวคนนะครับ ตั้งใจวาดหน่อย ขณะซ่อมเรากำลังตอกตะปู เรากำลังเย็บผ้าก็ได้ ต่อมาสิ่งของที่เราซ่อมแซมเสร็จแล้วก็คือ ถ้าตุ๊กตามาแขนขาด แล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วเป็นไง ต่อแขนแล้วใช่ไหมครับ เป็น ของที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ ก็มี2หน้านี้ ไม่เยอะ ไม่เยอะเลย ง่ายด้วยนะครับ ข้อเสียของเราห้อง3ห้อง4ก็คือลอกเพื่อนมาเหมือนกัน อย่าทำเลยนะครับ เชื่อครู มันแสดงถึงความไม่เอาใจใส่นะครับ ครูอ่านทุกคนนะครับ แล้วครูก็หักคะแนนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราส่งมาแล้วเราจะผ่าน เราจะได้คะแนน 10 เต็ม 10 นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ เต็ม 10 ครูอาจจะให้4คะแนน ให้3คะแนนก็มี ใครส่งมาสวยๆ สวยงามมาถูกต้องนะครับ ใครส่งมาถูกต้องครูก็ให้เต็มนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ยิ่งส่งช้าก็ไม่ให้คะแนนน้อย มันเป็นไปตามกฎนะครับ ครูจะไปให้คะแนนเท่ากับเพื่อนๆไม่ได้ ถ้าเราทำ ผลงานที่ไม่ดีนะครับ ขอให้เข้าใจด้วยนะครับ ถ้าอยากได้คะแนนดีๆ ก็ทำมาดีๆ ครูก็จะให้คะแนนดีๆนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้ประมาณเดือนหน้าใช่ไหมครับ เดือนตุลาจะมีการสอบนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจทำแบบฝึกหัดทำด้วยตัวเอง รับรองว่านักเรียนต้องทำข้อสอบได้แน่นอนครับ วิชาการงานไม่ยากเลย สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนครับ